ค่ะวันนี้จะต้มจืดมะระหรือว่าฟักแม้วค่ะใส่ซี่โครงหมู หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเอามาต้มจืดนะคะเอาไปแกงอ่อมก็ได้ค่ะต้มจืดก็ได้ฟักแม้วนี่อร่อยค่ะ หวานเหนียวดีด้วย ไปดูวิธีต้มกันเลยค่ะ ต้มซี่โครงหมู ใส่ฟักแม้วค่ะ อันนี้เป็นฟักแม้วเนาะค่ะหรือว่าฟักหวานแกงแล้วมันสิออกหวานหวานแซ่บอร่อยค่ะ เอามาต้มจืดใส่กระดูกซี่โครงหมู นึ่งปลาทับทิมกับปลานิล หอมใบผักอีตูค่ะนึ่งปลาบ้านเฮา หรือว่าใบแมงลัก กินกับตำแจ่วพริกขี้หนูสวนคือเก่าค่ะ นึ่งใส่ฟักทองใส่กะหล่ำ ใส่ผักบุ้งแล้วก็ใบแมงลัก หอม ค่ะอันนี้คือฟักแม้วที่หั่นแล้วปอกแล้วเนาะค่ะล้างทำความสะอาดแล้วสิเอามาต้มใส่ซี่โครงหมูค่ะ ต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูใส่ฟักแม้ว สดน้ำร้อนๆกินกับนึ่งปลาค่ะ สิออกหวานๆเหนียวๆอร่อยดีฟักแม้ว อีกแล้วฝนตกไม่มีปี่มีขลุ่ย บทจะตกก็ตกตกได้ตกดีตกทั้งวัน เอาแล้ว สุกแล้วเปื่อยแล้ว ใส่ผักชีหน่อยหนึ่งแล้วก็จะโรยด้วยพริกไทย ค่ะเสร็จแล้วค่ะต้มจืดมะระหรือว่าฟักแม้วนะคะใส่กระดูกหมูซี่โครง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนทุ่งกุลาค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ